ภาค สาม ของเรื่องการบริจาคเลือดนะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงว่าการบริจาคเลือดบริจาคได้กี่แบบ การบริจาคเลือดเนี่ยถ้าแบ่งง่ายๆเลย เราบริจาคได้สองแบบด้วยกันนะคะ แบบที่หนึ่งคือเขาเรียกว่าการบริจาคเลือดรวม หรือว่าภาษาทางการแพทย์เรียก whole blood ค่ะ ก็คือบริจาคเลือด ที่เรามีอยู่นี้แหละ บริจาคแบบดุ้นๆเลยอ่ะ ก็คือไปถึงแล้วก็เจาะเลือดแทงเลือดแล้วก็ดูดใส่ถุงเลยจบนะ อันนี้บริจาคแบบที่หนึ่งนะคะ ส่วนบริจาคแบบที่สองก็คือบริจาคแบบแยกส่วนประกอบของเลือดนะคะ บริจาคแบบแยกส่วนประกอบของเลือดเนี่ยจะเลือก donor หรือว่าผู้ให้ที่ หนึ่งแข็งแรงอ่าแข็งแรงพอสมควร สองประวัติดีโอ้ค่อนข้างมั่นใจว่าไม่มีปัจจัยเสี่ยงที่จะมีโรคติดเชื้อต่างๆแหละอืมอันที่สามคือเส้นต้องใหญ่อ่าทำไมอ่ะเส้นต้องใหญ่เพราะว่าเข็มที่ใช้แทงเนี่ยก็จะต้องแบบนิดนึงอ่ะ <laughs> แล้วก็นอกจากนั้นก็จะต้องเข้าเครื่องอะค่ะ ดังนั้นผู้บริจาคต้องแข็งแรงแล้วก็เส้นต้องใหญ่เพราะว่ามันจะต้องเข้าเครื่องแล้วก็จะต้องคาเข็มอะไว้ที่เส้นแล้วก็ดูดเอาเลือดของเราอะเข้าไปเข้าเครื่อง เข้าไปเข้าเครื่องเสร็จ เครื่องก็จะทำการปั่นแยกเอาส่วนประกอบของเลือดที่เราต้องการอย่างเดียว เออ คือไม่เอาทั้งหมดอะเอาเฉพาะส่วนที่ต้องการนะคะ ซึ่งเป็นที่นิยมมากในการบริจาคเกล็ดเลือดเนาะ เพราะว่าเนื่องด้วยว่าเกล็ดเลือดเนี่ยเป็นส่วนประกอบของเลือดที่เอ่อ ตายง่าย เออ เกล็ดเลือดเนี่ยมันตายง่ายมาก ดังนั้นเวลาบริจาคเราต้องบริจาคแบบสดๆอะ ดังนั้นถ้าเราต้องการใช้ด่วนๆเร็วๆอะไรเงี้ย เราโทรตาม donor แล้วมาเข้าเครื่องบริจาคแล้วใช้เวลาดูดๆๆๆสัก สองถึงสี่ ชั่วโมงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาไปตรวจเชื้อต่างๆ แล้วก็ไปให้คนไข้อะค่ะ อันเนี้ยจะค่อนข้างสะดวกรวดเร็ว แล้วก็เลือกเฉพาะเจาะจงเกล็ดเลือดได้ด้วยค่ะ ก็อันนี้เขาเรียกว่าการบริจาคเพื่อ เอ่อแยกส่วนประกอบของเลือด ก็คือการบริจาคเฉพาะเจาะจงส่วนประกอบของเลือดที่เราต้องการต้องการบริจาคค่ะ ก็จะเลือกได้ทั้ง เกล็ดเลือด เม็ดเลือดแดง น้ำเหลือง ชนิดใดชนิดหนึ่งก็เลือกเอาเฉพาะตรงนั้น ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือนอกจากเขาจะเลือกเอาเฉพาะส่วนประกอบที่เราต้องการได้นะ ข้อที่สองก็คือตัวผู้ให้อะค่ะ ตัว donor อะก็จะไม่ ไม่ต้องเสียเลือดทั้งหมดอะก็มันจะไม่ค่อยมีอาการเป็นลมหน้ามืดอะไร อาการเสียน้ำจะไม่ค่อยมีค่ะ ประโยชน์ข้อที่สามก็คือบริจาคได้บ่อยอ่าใครที่ต้องการแบบต้องการเข็มต้องการทำยอดต้องการได้จำนวนเยอะๆเนี่ยฟิตตัวเองดีๆให้ร่างกาย healthy healthy นะคะ แล้วก็บริจาคแบบเฉพาะเจาะจงได้